สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะ พบกับจุ๊บแจงค่ะ วันนี้นะคะ จุ๊บเอาตัวเมนู DIY Lady Finger มาฝากเพื่อนๆกันค่ะ ตัวนี้นะคะก็คือจะเป็น Lady Finger สำเร็จรูปเลยค่ะ แล้วเราก็จะตกแต่งด้วย white chocolate เนาะ แล้วก็จะวาดค่ะเป็นรูปลายปริ้นเป็นเอ่อเขาเรียกว่าลายเท้าแมว น่ารักแล้วก็น่าทานมากเลยค่ะ ยังไงเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำตัว DIYเลดี้ฟิงเกอร์กันเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นตัว white chocolate นะคะ ที่จุ๊บได้ละลายเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จุ๊บจะแบ่งเป็น สาม ส่วนเลย ก็คือส่วนแรกนะคะ เราก็คือจะใช้ Lady Finger ค่ะ ชุบลงไป แล้วก็ สอง สีนี้ค่ะ ก็คือเราจะทำเป็นลายปริ้นหรือว่าเป็นลายรูปตีนแมวนั่นเองค่ะ เดี๋ยวจุ๊บจะใช้เป็นสีฟ้าแล้วก็สีชมพูนะคะ ผสมลงไป จุ๊บจะใช้อารมณ์เป็นโทนพาสเทลหน่อยค่ะ ก็จะใช้สีไม่เยอะมาก ก็หยดประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ตามด้วยสีฟ้าค่ะ ต้องเหลือสีขาวไว้เยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าเราจะเอาไว้จุ่มค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้เป็นสีฟ้าอ่อนๆ สไตล์พาสเทลค่ะ แล้วก็สีชมพูคนเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ ให้เข้ากันแบบนี้เลย แล้วเดี๋ยวจุ๊บจะเอามาใส่ถุงบีบค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจุ๊บจะมาโชว์วิธีจุ่มตัว Lady Finger ค่ะ ค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เดี๋ยวจุ๊บจะเอาตัว Lady Finger ค่ะ ชุบกับ white chocolate ค่ะ แล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นเราจะรอให้ตัวช็อกโกแลตเซ็ตตัวนะคะ แล้วก็จะมาทำเป็นรูปลายปริ้นหรือว่ารูปลายเท้าแมวนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นก็คือใช้ Lady Finger แบบนี้เลย อันนี้ก็คือเป็น Lady Finger ที่จุ๊บใช้เป็นแบบสำเร็จรูปนะคะ เพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไปเลยค่ะ มีขายง่ายมาก หรือว่าเพื่อนๆจะใช้เป็นสูตรของตัวเองที่ทำเป็น Lady Finger สำเร็จ ที่ไม่ใช่สูตรที่ทำเป็นแบบทำสดๆจากเตาเลยก็ได้ค่ะ อันนี้จุ๊บใช้แบบสำเร็จรูปเพราะว่าง่ายดีแล้วก็หาซื้อสะดวกด้วยค่ะ ชุบแบบนี้เลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องลึกมาก แล้วก็วางตรงนี้ค่ะ จุ๊บแนะนำให้วางในจานที่รองด้วยกระดาษไขนะคะ เพราะว่าเวลาเราเอาไปแช่ค่ะ แล้วถ้าสมมุติเราไม่รองกระดาษไขอะค่ะ มันจะดึงออกยาก เดี๋ยวจะทำให้ตัว Lady Finger หักได้ค่ะ รองกระดาษไขก่อนเนาะ แล้วก็ค่อยเอาไปแช่ในตู้เย็นค่ะ จุ๊บทำให้ดูอีกอันนึงนะคะ จุ๊บแนะนำให้ราดลงไปดีกว่านะคะ เพราะว่าถ้าสมมติเราชุบลงไปค่ะ ตัวเกล็ดน้ำตาลมันจะโดนตัว white chocolate ค่ะ แล้วมันก็จะผสมอยู่ในในตัว white choc เลย ทำให้เวลาเราชุบอันอื่นนะคะ มันอาจจะทำให้มีตัวน้ำตาลเข้าไปด้วยค่ะ นี่ค่ะ สองอันแบบนี้ เดี๋ยวจุ๊บจะเอาอันนี้เข้าตู้เย็นก่อนนะคะ ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีให้เซ็ตตัวค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาตกแต่งลายปริ้นกันค่ะ ตัว Lady Finger ของจุ๊บนะคะ ก็ได้เซตตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปค่ะ เรามาทำลายปริ้นกันเลย ก็คือเดี๋ยวจุ๊บจะเอาสีสี white chocolate นะคะ ที่เราได้ผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มาตกแต่งให้เป็นลายปริ้นรูปเท้าแมวกันเนาะ โอเค เดี๋ยวจุ๊บจะทำให้ดูก่อนชิ้นหนึ่งนะคะ จุ๊บจะใช้ทั้งสองสีเลย ก็คือจะมีสีฟ้าแล้วก็สีชมพูค่ะ นี้เพื่อนๆก็วางแบบนี้ก็ได้ค่ะ หรือวางตามถนัดเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วย white choc ที่เราผสมสีเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวจุ๊บจะจุดตรงนี้ก่อนนะคะ ที่เป็นเหมือนรูปเท้า จุดแบบนี้สองจุดค่ะ จะคล้ายๆหัวใจค่ะ แล้วก็จุดตรงกลางอีกจุดหนึ่ง นี่เลย ก็คือจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ทำเป็นลายปริ้นหรือว่าลายเท้านั่นเองค่ะ นี่แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งเนาะก็คือสีฟ้าค่ะ ใช้แบบนี้เหมือนกัน ทำเหมือนอันแรกเลยค่ะ จุดแบบนี้เลยนะคะ สองจุดค่ะ แล้วก็จุดตรงกลางอีกหนึ่งจุดค่ะ คล้ายๆหัวใจเหมือนอันแรกเลย เสร็จแล้วก็ทำเป็นลายรูปเท้าค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แบบนี้สองอัน หน้าตาน่ารักเนาะ เดี๋ยวจุ๊บขอตัวไปทำส่วนที่เหลือค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาจัดจานเสิร์ฟกันค่ะ นี่ค่ะ จุ๊บก็ได้จัดจานเสิร์ฟนะคะสำหรับตัว DIY Lady Finger เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เป็นแบบนี้เลยค่ะ รูปเท้าแมวหรือว่าจะเป็นลายปริ้นนั่นเองนะคะสำหรับส่วนผสมและวิธีทำค่ะ เพื่อนๆเข้าไปดูได้เลยที่เว็บไซต์ของเราค่ะ food travel dot t v ค่ะสำหรับวันนี้จุ๊บลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย